ตั้งแต่ข่อยมีเมียมาเนี่ยนะพี่น้อง ข่อยก็เพิ่งฮู้นะเว้ยว่า เมียเนี่ย คอยอยู่เคียงข้างเฮาเสมอบ่ไปไสเลย บ่ว่าเวลาใดก็ตามนะ แต่ข่อยก็เพิ่งมาคิดได้ตอนนี้นะ แต่มันก็คงบ่สายไปดอกเนาะ เดี๋ยวข่อยสิยกตัวอย่างให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเมียเนี่ย อยู่เคียงข้างเฮาเสมอตลอดเวลาเลย มันเป็นจั่งใด เวลาที่ข่อยซักผ้านี่นะ เมียก็สิคอยอยู่ข้างๆข่อย คอยให้กำลังใจข่อย คอยเว้าหวานๆให้กำลังใจข่อยอยู่จั่งซั้นล่ะบ่ไปไสพี่น้อง
หูจักเฮ็ดแดงานเวียกงานเฮียนนะ สิไปสิแตกทางไหนจะค่อยไป
แค่นี้ข่อยก็มีกำลังใจแล้วละ แล้วเวลาเฮาสิไปไสมาไสนี่นะ เมียเพิ่นก็สิรอคอยอยู่ข้างๆเฮา คอยเตือนเฮา เป็นห่วงเฮาอยู่ซั้นล่ะบ่ไปไสพี่น้อง
ไปหาสิแตกยังกระดอกกระเดียแท้ บ้านหมูนะ คบหมูมีแต่หมูซัวซัวไปหาแต่บ้องตายแล้วเจ้าอะ
นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่า ความห่วงใยจากเมียอันเป็นที่รัก แล้วเวลาข่อยเละเทะมาแต่ไสก็ตามนะ เมียเนี่ยสิคอยรอต้อนรับข่อยกลับบ้านเป็นอย่างดี หาหม้องนอนหม้องพักให้
มือนี่นอนนี่บ่ต้องเข้าบ้าน
บ่เคยว่าข่อยจักคำ แล้วก็ค่อยๆเว้าให้กำลังใจเฮาอยู่เสมอบ่ไปไสพี่น้อง
ยามใดซื้อเบิดทุกเบิดโซกเนาะกูเนี่ย
ข่อยได้ยินแบบนี้ยามใดแล้วข่อยชื่นใจพี่น้อง ข่อยมีกำลังใจแฮง ชื่นใจ สุดท้ายนี้นะพี่น้อง เมียเนี่ย คอยอยู่ข้างๆเฮาบ่ไปไสเลยนี่ก็คือ เวลาเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนะ แล้วเฮาได้เงินมา เมียเนี่ยสิเป็นคนเก็บออมให้ทั้งหมดเลย ให้เฮามีกินมีใช้ตลอดปี เจ้าคือบ่สิงข่อยโลด
โอ้ยค่อยซิ่งใดค่อยซิ่งเจ้าแล้ว
นี่สิ่งที่เขาอยู่เคียงข้างเฮาบ่ไปไส แล้วเขาก็แบ่งให้เฮามากมายเลยทีเดียวเชียว หวังว่าคลิปนี้นะ สิเฮ็ดให้พี่น้องฮักเมียและอยากมีเมียมากขึ้น อันนี้แค่4ตัวอย่างนะ ยังมีอีกมากมายมหาศาลที่อยากเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ข่อยว่าแค่4อย่างเนี่ย มันเฮ็ดให้หมู่เจ้าคิดได้แล้วเนาะ เมีย จะคอยอยู่เคียงข้างเฮาเสมอบ่ไปไส ตราบนานเท่านาน ขอให้โชคดีทุกคน สวัสดีครับ